ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ ISUZU D-MAX ปี 2003 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับเครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ขับทางไกลได้สบาย แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างแน่นขับดีคัสซีสวย ภาษีมกราปี 67 นะครับขายตามสภาพ คันนี้ตำหนิมีกระจกหน้าร้าว ตัวตู้ท้ายมีผุบ้างนิดหน่อยตามรูปเบาะขาดตามรูปครับใครรับราคานี้ได้ก็โทรไปคุยกับเจ้าของครับเขาระบุไว้ รถอยู่กรุงเทพมหานครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว